สวัสดีครับ ท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะพามาชม การตัดกิ่งน้อยหน่าอิสราเอลครับ แล้วก็ตัดไว้สำหรับเพื่อที่จะไว้สำหรับในการทาบกิ่งนะครับ อันนี้ก็จะตัดออกทั้งหมดเลยนะครับ ด้านซ้ายคือกิ่งที่ยังไม่ตัดนะครับ อันนั้นก็คือพี่โอแก แต่งไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น มาตัดกิ่งออกให้เหลือแต่เฉพาะตอครับ ตอเสร็จแล้วก็จะใช้สีทาภายในนะครับ หรือว่าสีฝุ่น เอามาไว้เคลือบกัน แดดเผาลำต้นครับ นี่ครับ แดดเผาลำต้น พอเคลือบไว้เสร็จแล้วทีนี้ก็จะมีคนมา ทาบกิ่งนะครับ ก็คือจะใช้ถุงพลาสติก คลุมทับเลยครับ เดี๋ยว ผมจะให้พวกเราได้ชมกัน อันนี้เขาจะเปลี่ยนกิ่งใหม่นะครับ เพราะว่า ตรงบริเวณนี้ร่องนี้เขา น้อยต้นน้อยหน่าออกลูกไม่เยอะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือจะตัดแต่งกิ่งด้านบน เพื่อไม่ให้ต้นมันสูงมากนะครับ ก็จะเหลือไว้ประมาณสักสองเมตรครับ แล้วก็ด้านข้างให้มันเรียบเป็นแนวเลยนะครับ ก็ใช้รถไถใหญ่ รถไถเหลือง รถแทรกเตอร์นะครับ ตัด ด้านบน อุปกรณ์ที่ผมเคยลงไปนะครับ คล้ายๆลักษณะการตัดกิ่งอะโวคาโด แต่ทีนี้เอามาใช้ในการตัดกิ่งน้อยหน่าแทน นี่ครับ ก็จะใช้สีเคลือบไว้เพราะช่วงนี้เป็นหน้าร้อนครับ สีทาภายในหรือสีฝุ่นนะครับ คล้ายๆเป็นสีผสมน้ำ ผสมน้ำแล้วครับ ให้มันเจือจางนิดนึง เย็นครับ จะออกเย็นๆหน่อย นี่ครับ เป็นต้นเหลือไว้ต้นตอขนาดนี้เลยครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณกี่ปี ถึงจะได้เก็บผล แต่ว่าผมว่าน่าจะไปเกินสองปีครับ เพราะว่าเริ่มทาบกิ่งตอนนี้แล้วก็ จะได้ เก็บผลผลิต ด้านฝั่งขวามือก็จะเป็นกิ่งที่ยังไม่ตัดนะครับ ตัดออกแบบนี้เลยนะครับ ตัดแต่งกิ่งน้อยหน่า ต้นแบบนี้ไม่ไม่ตายนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้ได้เลย แล้วใบก็จะร่วง ด้านข้างเขาก็จะฉีดพ่นให้ใบร่วงอยู่นะครับ พูดง่ายๆคือจะให้เหลือเฉพาะต้นตอกับกิ่งที่เราจะต้องเอาไว้ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับ เมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์นะครับ หรือว่าผลน้อยหน่าอิสราเอลนี่ก็ ไปติดตามเพจพี่ อังคณา น้อยหน่าอิสราเอลนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด พี่อังนะครับ เดี๋ยวผมยังไงผมก็จะแชร์ลิงก์ เพจแกไว้ให้นะครับ เพราะว่าที่แกจะปลูกอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเชียงรายครับ เชียงราย ภาคเหนือ เป็นแกน่าจะเคยทำงานที่อิสราเอลครับ แล้วก็ นำความรู้ไปปรับปรุงใช้ ที่ประเทศไทย ของพี่เขาน่าจะมี สวนประมาณ หลายไร่อยู่นะ แล้วก็ขายผลผลิต น้อยหน่าอิสราเอลครับ ใครสนใจก็ ลองไป หาดูในเพจได้นะครับ สั่งได้นะ ครับ อันนี้ก็ให้พวกเรามาชมกัน หลายคนถามเข้ามาว่า ตัดขนาดนี้จะตายไหม ไม่ตายนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะทาบกิ่ง ใส่ถุงพลาสติกตัวนี้ไว้ครอบไว้ แล้วก็กิ่งใหม่จะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ใช้ลวดมัดไว้ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดสมมติว่าผม เห็นกิ่งใหม่ออกมาแล้วนะครับ หรือว่าเขาถอดถุงออกแล้ว ผมจะมาถ่ายให้พวกเราได้ชมกันอีกทีหนึ่ง หรือว่าใครสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหาความรู้มาตอบอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจ ท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ